ฮะ อ่ะแล้วก็ไป go หนึ่งบังคับนะ ตีไงตียิงไปหนึ่งที
อย่าพูดอย่าพูด
เย้มาเป็นอ่ะ
ทำไมเราไม่ชอบ ทำไมหนูไม่ชอบแบบนี้
เป็นแอร์มึงเนาะ อู้ตัวใหญ่ชัดไปกินดิสองดาลองกดดิ กิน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  โอ้
ไม่ชอบแบบนี้
น่ะใช่ไหม ตายตอนนั้น
แล้วแบบอื่นได้ไหม
อุ้ยอุ้ย
ทำไมหนูเล่นแบบอื่นอ่ะ
ได้ แล้วหุบปากด้วยมึง
เดี๋ยวหนูขอเลือกได้ไหม
เร็วเร็วเรายังไม่ถึงอ่ะเล่นสองคนแล้วกัน เออเลือกอาวุธอีก เลือกอาวุธได้มึงอ่ะเลือกเป็นอะไรดี
หนูเลือก
เลือกแล้ว
แป๊บนะ
ไป go
อันนี้สามารถทำอะไรได้
เนี่ยมึงต้องกดแบบเนี้ยมันจะปล่อย skill เห็นไหมแล้วมึงต้องเล็งแบบพี่ด้วยต้องเล็งด้วยอ่ะ อุ้ยอย่างโง่ดิ โง่ชิบหายเดี๋ยวสอนนะไหม ดูจับตาดูไว้ ไม่ดู ดูนี่คือกระโดดใช่ไหม แล้วนี่คือลงไปทางซ้ายอันนี้ไปทางขวาแล้วก็ปล่อยก็คือการยิง เข้าใจยังฮะ เล่น นี่
อะไรวะทำไมพี่หมูฉลาดจัง
เอาก็นั่นไงยอง นั่นกระโดดสิอย่าปล่อยทำไมอ่ะปล่อยทำไมไม่รู้เรื่องเหรอไม่รู้วิธีการ นี่ก็ด้วยอะไรกู ดูนะ
ทำไมหนูไม่ชอบแบบนี้เลยอ่ะ
กระโดด
ทำไมพี่หมูชอบ
นี่ไม่ชอบเลยบอก ค่ะ
หนูไม่ชอบเกมนี้ หนูชอบเกม ไม่รู้มันเล่นยังไง
อ๋อจบ